ก็ถือว่าหญ้าคาเนี่ยนะ พอเขาเสกเป็นกันพิโรธ หรือว่าเขาเสกแล้ว มันมีอำนาจในการป้องกันคุณไสย ป้องกันอาเพศ ป้องกันอุบาทว์จัญไร
ป้องกันภูตผีปีศาจได้เลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะหญ้าคาเสกที่พราหมณ์เสกมาแล้วเนี่ย เขาจะกันไว้
สวัสดีครับทุกคนนะ หมอแคมเดินริมชลประทานนะครับนะ จะพบว่าหญ้าชนิดหนึ่งนะครับนะ ที่พี่น้องเห็นไม่มีใครไม่รู้จักนะครับนะ เรียกว่าหญ้าคานะครับ หญ้าคานี่เป็นวัชพืชนะครับนะ ในสมัยก่อนลูกๆ นะ ที่พ่อแม่ไม่ค่อยชอบเท่าใด จะให้ดินนะ สวนที่มีหญ้าคานะ เพราะว่ามันปราบยากมากนะ ในปัจจุบันนี้ปราบง่ายโดยใช้ยาฆ่าหญ้านะครับนะ หญ้าคานี่เป็นวัชพืชนะ เรามองว่าเป็นวัชพืชนะ ไม่มีประโยชน์ แต่ว่านะ ตามหลักพุทธศาสนานะ หญ้าคามีความสำคัญในพุทธศาสนา เพราะว่านะ วันที่เจ้าชายสิทธัตถะนะ บำเพ็ญบารมี บำเพ็ญเพียรนะ คืนที่ตรัสรู้นะครับ ก่อนจากนั้นมีพราหมณ์มาถวายเอาหญ้าคามา 8 กำ เพื่อถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นรองที่ประทับนะครับนะ จึงมีความสำคัญนะ แต่ว่าบางข้อมูลบอกว่าไม่ใช่หญ้าคานะ เป็นหญ้าคล้ายๆ หญ้าคา เขาเรียกว่าหญ้าสุกะนะครับนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ชาวพุทธก็เชื่อว่าเป็นหญ้าคา เขาเลยก็ใช้เอาหญ้าคาเนี่ย นำหญ้าคาเป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะครับนะ ไม่ว่านะ ใช้นำมาควันแล้วป้องกันภูตผีปีศาจนะครับนะ ทางศาสตร์พุทธและศาสนาพราหมณ์นะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วหญ้าคาคุณประโยชน์อย่างหนึ่งนั่นคือเป็นสมุนไพรได้ดีมาก
หญ้าคานี่นะครับ มันมีสองคติ คติทางพุทธและคติทางพราหมณ์นะครับนะ คติทางพุทธนี่ก็คือหญ้ากุงสะที่ว่าพระพุทธเจ้าใช้รองนั่ง แล้วก็ทีนี้ตรัสรู้นะครับ ทีนี้ในคติทางพราหมณ์มันก็ถือว่าหญ้าคางอกขึ้นมาเต็มสถานที่นี่ คนสมัยก่อนก็ถือว่าในการกวนเสถียรสมุทร มีพญานาควาสุกรี และมีเหล่าเทพเทวดา น้ำอมฤตที่ตกลงมานะครับนะ แล้วตอนนี้มันเกิดเป็นม้วนขึ้นมา เป็นม้วนเป็นตม แล้วก็หญ้าคางอกขึ้นมา งอกหญ้าคาแล้วพร้อมมาด้วยหญ้าชุมเห็ดเกล็ดมอน นี่คือเครื่องตั้งฟ้าตั้งดินของคนแต่แรก
หญ้าคาทางสมุนไพรนะครับนะ ช่วยได้มากนะ ปัสสาวะเป็นหนอง ปัสสาวะเป็นเลือด อาเจียนเป็นเลือด ปัสสาวะขัด ตัวบวมน้ำ ขัดปัสสาวะ แก้หอบ ไตอักเสบ ดีซ่าน ใช้รากหญ้าคา 1 กำมือ รากสดๆ นะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆ แล้วก็มาต้มน้ำกินวันละ 3 ครั้ง ก่อนอาหารครั้งละครึ่งแก้วกาแฟ จะช่วยให้อาการเหล่านี้นะดีขึ้น
ซึ่งก็ถือว่าหญ้าคาเนี่ยมาจากนาคนะครับ รากไม่รู้สิ้นปลายไม่รู้สุดหญ้าคานะครับ ซึ่งก็ทีนี้คนบ้านเราหรือวิถีพราหมณ์มันมักจะเอาหญ้าคามาถักเป็นเกลียวเป็นเปีย เพื่อที่จะไว้เวลาสวดบ้านสวดเรือน ก็เปรียบเสมือนว่าพญานาคล้อมรอบบ้านรักษาเรือนเอาไว้ สายก็เวลาหุงเหนียวกินมัน แช่หวานแช่ยาครับ เวลาเกิดใหม่มันจะมีเกิดใหม่สามแบบ แบบที่ 1 เรียกว่าเกิดกลางหยาง เกิดกลางหยางนี่คือหมายถึงว่าเขาจะทำหยางสามอันนะครับ ไปไว้ในคลอง เราดำผุดลงไปในน้ำในคลอง เกิดแบบนั้น ก็แต่ก็ใช้หญ้าคาเหมือนกันแทนสายรก ท่านแทนใส่รก ซึ่งเกิดที่สองนะครับ ของแต่เด็กก็เรียกว่าเกิดบก หรือเกิดลอดโคลน ลอดโคลนก็คือทำกลางหญ้าเหมือนกันครับ แต่ว่าเขาจะทำเป็นโคลน หมายถึงว่าลอดจากซ้ายไปขวาแล้ววน เหมือนกับเราได้หลุดออกพ้นมาจากบ่วง เราทำหญ้าคาเป็นบ่วง ลอดบ่วงหญ้าคาเนี่ย ก็บ่วงเกิด บ่วงกรรม บ่วงเวรนะครับ ทีนี้ก็จะมีรกหนา รกนั่ง รกหนาเนี่ยคือใช้รกโดด รกบางคือใช้รกพร้าว น้ำถังทูนหัวคือเขาจะใส่น้ำ ใส่เป็นแก้วเป็นขวดไว้นะครับ ทีนี้เกิดอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเกิดแม่ตู นั่งริมตู แล้วก็ทีนี้เอาหญ้าคาทำเป็นบ่วง แล้วคล้อง หมอจะคล้องก็ว่าคาถาสามครั้ง อันจะเป็นการเกิดใหม่ และอีกประการเล่า หญ้าคาเนี่ยไว้พันหม้อน้ำมนต์นะครับ ทิพมนต์ทำน้ำมนต์ของคนโบราณครับ เขาจะเกลียวไว้พันที่คอหม้อก็ดี รองรูขี้หม้อก็ดี รองตูดหม้อก็ดีนะครับ หรือพราหมณ์สวดบ้าน พราหมณ์สวดบ้านนี่หมอสวดเรินแต่แรกนี่ คนสมัยก่อนพอว่าหมอเริ่มตั้งนะโมกัน แต่นี่ก็ชาวบ้านก็เริ่มพัวคากัน ถักคากัน นี่พัทลุงบ้านผม ผมเองก็เป็นหมอสวดบ้านครับ เป็นสวดบ้าน เวลาเรามาสั่งให้ชาวบ้านตัดหญ้าคาไว้ ถึงบอกเลยว่าต่อเดี๋ยวเจอยันถ้าว่าพราหมณ์ไม่ไปทีอย่าถักไปก่อนนะ เพราะวันนี้นี่ครับ หมอสวดบ้านมันต้องสวดรุ่ง มันต้องสวดจนรุ่งเลย แล้วหมายความว่าถ้าว่าเขาถักก่อนนั้น มาไม่ก็โยเพื่อน อันนั้นครับ
กุศโลบายเลยนะ
กุศโลบายไม่ก็โยเพื่อน แล้วนี่เจ้าบ้านนั้นครับ แต่แรกเขาจะคั่วไก่เลย กับหุงเหนียวไว้ พอว่าพอถึงเที่ยงคืนก็กินคั่วไก่กับเหนียวนะ ถึงกับแต่โบแต่คั่วคาครับ มันคั่วได้ครึ่งหนึ่งพอดี ครึ่งทางพอดี ก็ทีนี้ก็พอว่านัวพอหัวรุ่งโบคั่วคาเสร็จ หมอก็ทำพิธีร่ายเวทเสกหญ้าคา แล้วหญ้าคาเนี่ยล้อมเรินไว้ อันนี้คือพิธีสวดบ้านของคนแต่แรก หรือหมอบ้านแต่แรก หรือพราหมณ์แต่แรก อันนั้นครับ นั่นก็จะใช้หญ้าคานี่แหละ ถึงเวลาเกลียว เขาจะเกลียวกับสายสิญจน์ เขาจะเอาบอกไม้ไผ่มาถึงพันสายสิญจน์เอาไว้ แล้วหญ้าคาเนี่ยสอดในบอกไม้ไผ่ พอถกไปถึงมันจะมีสายสิญจน์เกลียวไปเลย เกลียวไปด้วย ก็เลยคู่กันแล้วก็เวียนรอบบ้าน
นี่แต่ปักตูบ้านที่เราเห็นนั้นเป็นศาสตร์ของพราหมณ์ว่าพุทธ
เป็นหญ้าคานี่ใช่ไหมครับ
หญ้าคาที่เขาคั่วไว้บนบ้านนี่
ของพราหมณ์ครับ ของพราหมณ์
ของพราหมณ์นะ
ของพราหมณ์ เขาถือว่าหญ้าคาเนี่ยนะ พอเขาเสกเป็นเงื่อนพิโรธ หรือว่าเขาเสกแล้ว มันมีอำนาจในการป้องกันคุณไสย ป้องกันอาเพศ ป้องกันอุบาทว์จัญไร
ป้องกันภูตผีปีศาจได้เลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะหญ้าคาเสกที่พราหมณ์เสกมาแล้วเนี่ย เขาจะกันไว้ บางแห่งก็ไม่ล้อมบ้าน เพราะว่าพื้นที่มันจำกัด เขาก็ตักปักกำ ก็ปักกำนี่คือหมายถึงว่าเป็นกรรมสิทธิ์นี่ครับ ถ้าตามหลักกรรมสิทธิ์ คือหมายถึงเป็นสิทธิ์ของเราแล้ว เทวดาครับ หรือผีก็ไม่สามารถจะเข้ามากล้ำกรายได้ เขาจะพับกันเนี่ยครับ ซึ่งเขาเอาไม้มาหนึ่งอันปักแล้วบาก ซึ่งเอาเนี่ย ฮิบไปเป็นอะไรวะเนี่ย
ที่เขาเรียกว่าปักกำ
ปักกำนะครับ ถ้าว่ากำจริงๆ แล้วนะ ถ้าปักกำจริงๆ ถ้าถูกต้องตามที่สุดแล้ว ต้องใช้ใบหญ้าคา
แต่ว่า
ถึงไม่ถักก็ต้องใบหญ้าคา
ในนาในไรแต่ก็ปักกำมัน เขาก็ปักเป็นเพื่อเป็นแสดงความเป็นกรรมสิทธิ์ของชาวบ้านเฉยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าในกำที่ถูกต้องแล้วมันก็ต้องใช้ใบหญ้าคา ไม่ต้องถักก็ได้ ถ้าปักกำอันนั้นครับ ไปถึงตัดหญ้าคามาจากกำนี่ครับ บากอันนั้นก็ใส่บุ้มมือคา เรียกว่าคา กำคา ถึงคนถ้าพอเห็นนั้นว่าปักกำและใส่หญ้าคา ถ้าโบแต่แรกกันนะครับนะ เขาคิดให้อาคมเหมือนกันเลยนะหญ้าคา กันเลยไม่ใครโตไปอ่าน แต่ถ้าพอปักกำถึงจะเอาไม้ขึ้นมาจะใส่ไว้ กับรองคนมาเอาเทียนนะ มันไปพบหนองปลารักหนองนึง
ถือว่าไม่ขลังอะไร
ไม่ขลังเลย
แต่แสดงความเป็นเจ้าของเฉยๆ
ครับ